ครับ มื้อนี้มาแนะนำครับ สมุนไพรยาแผนไทยโบราณครับ รุ่นต่อรุ่นครับ ก็คือมื้อนี้มาแนะนำคือตัวยาครับ ไข้หวัดใหญ่ ไข้บ่ส่วง ไข้ธรรมดา กินของผิดของแสลง ต้องยาสมุนไพรแผนไทยโบราณ ประเภทยาเย็นครับ กินของผิด พิษแสลง อยู่ในจำพวกนี้ ยาจำพวกนี้เบิดเลยครับ ทุกสิ่งทุกอย่างเป็นประเภทยาเย็น ตัวอย่างครับ ตัวอย่างก็คือตัวนี้ครับ หอยจากน้ำลึก หอยจากน้ำลึกครับ อันนี้ก็เถาวัลย์ ประเภทยาอยู่นี่ประมาณ 40 กว่าชนิดครับ เป็น 40 กว่าชนิด เป็นประเภทยาเย็น ยาฝน มาจากเถาวัลย์แน่ รุ่นต่อรุ่น 100 กว่าปีเลยครับ โรคห่า ไข้หวัดใหญ่ ไข้ป่า รุ่นต่อรุ่นเคยรักษาผ่านมาแล้ว คือหายฉับพลันนักแล ด้วยยาสมุนไพรแผนไทยครับ มาแนะนำให้รู้จักสมุนไพร ผมเป็นผู้สืบทอดรุ่นต่อรุ่นต่อไปครับ ก็เลยมาถ่ายทอด เป็นวิทยาทานให้รับรู้ครับ ผู้ใดเวลาเจ็บป่วยไข้หยังก็พึ่งยาแผนไทยโบราณครับ อย่าไปพึ่งยาพารา เอาครับ ประเภทนี้ก็มีอยู่ประเภทยาครับ ตัวนี้ก็มีประเภทยาพิษสำแดง ยางู อสรพิษต่างๆ มีถูกของ ถูกยาสั่ง ด้วยยาสมุนไพรแผนไทยโบราณ กินเห็ดเบื่อเห็ดหยังก็มีครับ รักษาหายโดยฉับพลันนักแล ท้องอืดท้องเฟ้อมีเบิดครับ ด้วยยาแผนไทยโบราณ มาแนะนำให้รู้จักครับ เบื้องต้นครับ ก็คือประเภทยาเย็นคือฝนครับ และก็มีประเภทยาต้ม ยาต้มก็มี แล้วก็มีสมุนไพรกินใบต่างๆ ก็มีประเภทต้ม ประเภทฝน ประเภทกินราก กินใบ ประเภทยาแผนไทยโบราณครับ นี่ครับ ฝนครับ มาฝน มาฝนเลยครับ ยาเย็นครับ ฝนไปทุกอันเลยครับนี่ มื้อนี้ครับ ไข้หวัดป่า ไข้หวัดใหญ่ ไข้บ่ส่วงครับ มาแนะนำฝน ฝนไปเลยครับ เป็นยาเย็น ฝนนะครับ ฝน อ้าว หายฉับพลันนักแล